มัน
ก็คือคันนี้เป็นงานสร้างหมดเลย
คือรุ่นอะไรพี่คือรุ่นอะไรปีอะไร
Dyna ปีสิบเจ็ด ถ้าคนเล่นเขารู้เลยว่า อันนี้เจ็บแน่นอน
โลเอสเนาะใช่ไหมรหัสชื่อมัน
ใช่คือว่าในเมืองไทยน่าจะมีไม่เกิน สามสิบห้า คันนะ ผมยืนยันถ้าใครมีมากกว่านั้นมาคอมเมนต์ที คอมเมนต์ให้ดีนะกูตอบกูโต้ทุกดอกอะ ก็คือว่าอันนี้เป็นงานสร้างหมดเลย
คือมัน
ก็คือว่าตั้งแต่ตุ๊กตา อันนี้เราก็เลียนแบบเข้ามาแล้วเอามาใส่กันเล่นๆนะ เอาตุ๊กตา
อืมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเริ่มรีวิวแรกๆกันนะพี่เนาะเอาเอาช่วงหน้า
อ่าเริ่มเริ่ม ช่วงหน้า O-ring เลย
ล้อล้อมันคือล้อของอะไรพี่
ล้อเราสร้าง เอ ซี เอ็น ซี เลย เราก็ดูแบบจากเมื่อก่อนเราขับ Ducati ใช่ป่ะล่ะ
ครับ
อันนี้มันลาย Ducati มันจะวนหน้าวนหลังใช่ป่ะล่ะ ใช่แล้ว
สร้างเองด้วยมีโรงงานสร้างเองด้วย
เราก็ไปให้เขา ซี เอ็น ซี ที่เขามีเครื่อง ซี เอ็นซี
โอ
ห้าแกนเนี่ยส้แกนเลย
ประมาณเท่าไหร่พี่สั่งได้ไหมเผื่อ
ก็ประมาณสี่ห้าหมื่นแต่ไม่มีคนทำแล้ว เพราะมันไม่ได้กำไรไง เพราะล้อจริงๆซื้อในเมืองนอกเนี่ยสภาพนี้ก็น่าจะมีถ้าเป็นของแลนเนสอะไรเนี่ย
เอาถ้าเกิด
ก็อยู่ที่ประมาณเกือบสองแสนแสนห้าแสนหกแล้วแต่เราจะสั่งลายไง
อืม
battle แต่
สมมติมี เอฟ ซี ถามอยากอยากสั่งแบบนี้จะ
ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปวดหัวเลย
ตอนนี้ หายาก
ก็ได้เป็นบางชิ้นด้วยกัน